มาเริ่มต้นทำแป้งขนมไหว้พระจันทร์กันก่อนเลยค่ะพลอยใช้น้ำเชื่อม 210 กรัมค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพลอยจะมาสอนทำน้ำเชื่อมอีกทีนะคะ เพราะถ้าทำเองเราจะต้องบ่มอย่างน้อย 7 วันหรือหลักเดือนเลยค่ะ เพื่อให้น้ำเชื่อมเข้มข้นแล้วก็หอมมากขึ้นนะคะ ใช้น้ำผึ้ง 10 กรัมค่ะ น้ำมันถั่วลิสง 100 กรัม ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลืองได้ค่ะ แต่ก็จะไม่มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของขนมไหว้พระจันทร์นะคะ น้ำด่าง 2 ช้อนชาค่ะ สามารถทำเองได้เหมือนกัน แต่พลอยแนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะจากที่ลองแล้วแป้งของเราจะนุ่มกว่าน้ำด่างที่เราทำเองค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลย ใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตาจิงโจ้เกาะดาว 200 กรัมนะคะ เป็นแป้งส่วนที่ 1 นะ ผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ จนหมดเม็ดแป้ง เนื้อเขาก็จะเหลวๆแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วแรปพลาสติกเลยค่ะ เราจะต้องพักแป้งอย่างน้อย 3 ชั่วโมง แต่พลอยแนะนำให้ทิ้งข้ามคืนเลยค่ะ แป้งจะฉ่ำแล้วก็สีสวยกว่า ผ่านไปแล้ว 1 คืนนะคะพลอยก็จะใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตาจิงโจ้เกาะดาว 150 กรัมค่ะ เป็นแป้งส่วนที่ 2 นะ มาล่อนผสมให้เข้ากันได้เลย อาจจะแบ่งผสมสัก 2 ครั้งก็ได้นะคะ จะได้ผสมได้ง่ายขึ้น ผสมให้เข้ากันดีจนหมดเม็ดแป้งแบบนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องนวดแป้งนะคะ ผสมแค่พอเข้ากันก็พอ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย